สวัสดีทุกคนนะครับ มาดู mission อ่าที่หกนะครับ สำหรับ mission พิเศษนะ ไปเช็คมาแล้วนะครับอ่า ดาวหรือว่า จำนวนกล่องที่เราจะได้เปิดอ่ะมันขึ้นอยู่กับการ deploy unit นะครับ deploy อ่า deploy fewer ก็คือปกติมันส่ง unit ได้สามตัว แต่ว่าอย่าง mission ใน ใน part ก่อนหน้านี้มันได้ทีมละสอง ยิ่งเราส่งน้อยมันก็จะยิ่งได้ดาวเยอะนะครับ แล้วก็ การ kill enemy kill มากก็จะมีโอกาสได้ดาวมาก ถึงแม้ว่า mission บาง mission นะครับ อย่างไอ้ mission mission ที่เท่าไหร่ที่ต้องไปเอากล่องสมบัติแค่นั้นก็จบแล้ว หรือว่า kill บอสอย่างเดียวนะครับก็ได้ แต่ว่าถ้า kill มากก็ได้ดาวมากนะครับ แล้วก็อย่าให้มีตัวเราตายเยอะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะทำให้ได้ดาวเยอะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับของดีหรือของไม่ดีในที่มันจะอยู่ในกล่องนะครับ มันขึ้นอยู่กับ stat หรือว่าเลเวลของศัตรูมากกว่า อ่ะต่อไปเป็น The Fate The Feat อะไรเนี่ย mission นี้ก็ลงได้ สามตัวนะ เดี๋ยวผมคงเอาลงเต็มไปเลยนะครับ คืออ่า ได้ดาวเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร เล่นเอาหนุกๆก็พอนะครับ เพราะยังไงได้ดาวเยอะได้ดาวน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วว่าเราจะสุ่มของได้ดีหรือไม่ดีอยู่ดี มันเหมือนเรามีสิทธิ์ ซื้อลอตเตอรี่ห้าใบกับ เอามันเหมือนเรามีสิทธิ์ซื้อลอตเตอรี่หนึ่งถึงห้าใบนะครับ คือ มีลอตเตอรี่เยอะมันก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกอ่ะ เผลอๆมีใบเดียวก็อาจจะได้ของดีก็ได้ แต่ก็เอาจริงๆก็ไม่รู้จะเอาของไปทำอะไรแล้วนะ ของหลายๆอย่างมันก็ห่วยกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ จริงๆแล้ว อู้ ด่านนี้ค่อนข้างแคบแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้เป็นด่านที่ยากนะ เดี๋ยวด่านที่ยากผมจำได้ว่า ด่านที่ยากด่านแรกนะครับ จะเป็น ด่านที่มี ตัวละครพวกฮีโร่หลักอะ ในเนื้อเรื่องอะด่านนั้นจะเริ่มยากแล้ว ดูเงื่อนไขแล้วแสดงว่าไม่เกี่ยวกับ turn นะครับ ว่าจะใช้เวลากี่ turn หมายถึงว่าจะได้ดาวเยอะดาวน้อยนะ ไม่เกี่ยวกับ turn นะครับ เกี่ยวกับการส่ง unit ลงไปเยอะหรือน้อยอะไรประมาณนั้น แล้วก็ เกี่ยวกับ การเล่นของเรานะว่าเราจะ kill ศัตรูได้เยอะแล้วก็ตายเยอะน้อยแค่ไหน ผมฆ่าตัวข้างหลังหลังนี้ไหม เพราะว่าเพื่อนน่ะ พวกนี้อาจจะเดินไม่ถึงจะได้มาเก็บตัวข้างหน้าให้เราได้ ถ้าได้ double kill จะดี โอ้โห กำลังพูดไม่ทันขาดคำบอกว่าถ้าได้ double kill จะดีมาก คือจำนวน turn หรือความเร็วในการต่อสู้แบบว่าจบเร็วคงเอามาเป็นประเด็นไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะมี mission สิบสี่ นะครับ ผมว่ายังไงเกิน เก้าสิบเก้า turn แน่นอน มันติดศพไปตัวนี้หรือว่ามันเดินไม่ถึงอยู่แล้วก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็เดินได้เท่านี้ ตายไปก็ไม่รู้อ่ะ อือหือถึก ตัวหลังโดนไปสองร้อยเจ็ดสิบกว่าก็ตายนะ แต่ตัว ตัวข้างหน้าไม่ตาย โอ้มันปาอะไรใส่วะเนี่ย ศัตรูมีเอ่อเซต skill แปลกๆนะ ถ้าต่อยเลยอีทก็ฝันไปเถอะ <laughs> สองเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเคยโดนตีโดนนะ ตอนเล่น หาเลเวลอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ มันมีตัว อ่า นักธนู มันยิงเลอีทโดนแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโดน <laughs> เร็วกว่าหนึ่งในร้อยนะครับ อ่า เป็นทีมของฝั่งผู้ชายนะ เบลวูฟ ตัวข้างหลังโดน ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวมองนี่โดนเบรกนะครับ หมายถึงหินน่ะ ตัวมองข้างๆเนี่ย เจ็ดสิบสาม อีกตัวหนึ่ง หกสิบเจ็ด อ่ะ ตัว เจ็ดสิบสาม โดนนะ จริงๆผมอยากจะตีไอ้ตัว อัศวินที่มันจะตาย เดี๋ยวให้เพื่อนขึ้นไปเก็บแทนก็ได้ อยากจะยิงไอ้ตัวนู่นน่ะ หลังสุดนู่นนะครับ บาเทียใส่อาวุธได้หลากหลายนะ เอาไม่โดนอีก เอาตัวนี้แทนแล้วกัน บาเทียใส่อาวุธได้หลากหลายนะครับ จะเป็นดาบ เป็นดาบพวก อัศวินก็ได้นะ ดาบใหญ่ก็ได้ ดาบธรรมดาก็ได้ ดาบ ซามูไรก็น่าจะได้นะ เขาคงยึดตาม Final สิบสองนะครับ ที่ตัวละครสามารถใส่ ไอเทมได้หลายอย่าง แล้วแต่ license นะนะ ระบบก็ตลกตลกดีนะครับสำหรับ Final สิบสอง ที่จะมี <laughs> มีอ่า license อะ ประมาณว่าเราต่อให้มีอาวุธนี้แล้วก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าไม่ได้มี license หรือไม่ได้มีใบอนุญาต ให้ ให้ใช้อาวุธต่างๆเหล่านั้น ก็เป็นระบบที่แปลกๆดี โอเค ผมว่าแบบนี้ก็อาจจะได้สามดาว เราไม่มีตัวไหนตายเลย แต่ว่าเราเราก็ใช้ unit ลง แบบว่า maximum ไง ใช้เครดิตเต็มนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดาว ไม่ได้ดาวเต็มห้าดวง หรือเปล่า ถ้าอยากจะได้มากกว่านี้ก็น่าจะต้องลงน้อยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะลองดูก็ได้ เพราะว่าดูคลิปนี้จบ เอ่อ เหมือนว่าด่านนี้จบใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะได้สามดาวนะ ถ้าจากเงื่อนไขที่อ่านมานะครับ อ่าได้สามจริงๆ ผมดูจากอีก <laughs> อีกทีมนึงนะมันโหลดเสร็จไวกว่า อีกทีมนึงได้ไกอาเกียนะครับ Angel Ring แล้วก็ Codex ก็คือหนังสืออะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรดีเท่าไหร่ Prison Mail ก็เป็นของใช้ได้ แต่ไม่อยากได้ทั้งสามอันเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอลองอีกทีโดยการ เอาตัวลงน้อยลงไปแล้วกัน แต่ตัวที่ลงน้อยก็ต้องเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ เรียกว่ามันต้องมั่นใจได้นะครับ <laughs> ว่าจะจะชนะศัตรูได้โดยที่เราไม่ตาย แน่นอนว่าต้องมีเรอีสแหละ น่าจะเป็นเรอีสกับเรอีสผมว่า เพราะว่าตัวอื่นอย่างออรันดูก็ มันไม่ได้สามารถ one shot ศัตรูได้เหมือนเรอีสแต่ถึงแม้ว่าพลังออรันดูจะแรงก็จริง แต่ว่าเหมือนเลเวลยังไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ดาบ Excalibur เหมือนว่าใน mission ยากๆหลังๆเนี่ยมันไม่ได้สามารถโจมตีศัตรูได้ภายใน ภายในครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ยังไง skill ซามูไรของเรอีสก็วงกว้างกว่าตั้งเยอะ แล้วเรอีสก็มี speed เยอะกว่าด้วย เราลองดูแล้วกันนะครับว่าจะได้ห้าดาวไหม แต่ก่อนอื่นก็คือต้องดูก่อนนะครับว่าจะชนะได้ไหม <laughs> ผมว่าจะได้แหละ ถ้าใส่ teleport มาแล้วเข้าไป bomb มัน ตรงกลางก็อาจจะดีเหมือนกันนะ คือ teleport มาแล้วเข้าไปตรงประมาณเนี้ยเนี่ยน่าจะได้เก็บหมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวเนี่ย แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า teleport เราจะฟลุกไปได้หรือเปล่านะ แต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ การจะสังหารศัตรูไวหรือเปล่า อาดาบไม่พังเลยนะ เล่นสาย Geomancer ก็ได้นะครับ เลอีสเนี่ย จริงๆสาย Geomancer มันเป็นสายที่น่าจะเหมาะกับเลอีสมากที่สุดนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันใช้ damage กับ เอ่อ ใช้ damage physical นะครับ กายภาพกับเวทมาเป็นการคำนวณด้วยกัน แล้วมันก็ระยะไกลอ่ะ แน่นอนว่ามันไม่ได้แรงเท่ากับท่าของท่าของเลอีสมันแรงสุดอยู่แล้ว ท่า Holy Blade ท่าเนี้ย มันแรงแล้วก็ซ้ำได้หลายที หรือว่าท่าของซามูไรมันก็แรงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ก็ต้องเดินไปใกล้ๆ แต่ท่าของ Geomancer มันไกลมากไง แล้วมันก็ยังมีพวกการติดสถานะผิดปกติต่างๆ อู้ แต่มัน ถ้าให้เลอีสใช้มันจะแรงนะครับ แต่ว่ามันมันไม่ได้แรงถึงขั้นที่ว่า จะช็อตเดียวสังหารศัตรูได้ แต่แต่มันก็แรงอยู่ดีอะ แต่ผมไม่ได้อัพ skill มาขี้เกียจอัพละ นักเต้นไม่ได้ใช้ท่าเต้นเลยนะ ส่วนนักร้องก็ไม่ได้ใช้ท่า buff ให้เพื่อนเหมือนกัน <laughs> แต่ดูเหมือนจะออกแนวเล่นเหมือนพวก assassin มากกว่านะ มีการปาของปาอะไร เดี๋ยวจะมีอ่า map ที่มี assassin จริงๆอะนะครับ เป็นศัตรูด้วยนะ ในช่วงหลังๆนะครับ ประเด็นคือมันอุดช่องผมผมไปไม่ได้อะ เหยียบบนศพของอัศวินนั้นก็ไม่ได้ เนี่ยมันเลยเข้าไปไม่ได้นะ จริงๆอยากเข้าไปเนี่ยเราใช้ท่าซามูไรยิงรวบหมดเลย มันไปไม่ได้อะ ถ้าโดนทุกตัวนี่จะฮามาก <laughs> น่าจะยากนะครับสองตัวก็ถือว่าเวอร์แล้ว อ่ะสาม ถ้าดวงดีนี่น่าจะได้หกตัวเลยนะ เพราะมันโดนทั้งทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> โดนตัวเดียวเอง สามารถสร้าง damage ได้ถึงแปดทีเหมือนกันนะอู้ turn เร็วนะครับได้ต่อ ตรงนี้ถ้าซามูไรน่าจะไม่ถึงไอตัวนั้นนะ อ่าไม่ถึงนะยังไม่ถึง ไม่ถึงได้ตัวเดียว ขาดช่องหนึ่ง ดาบนี้ก็มีในกล่องให้เก็บได้เหมือนกันนะ ถ้าเราผ่าน mission นะครับ หรือว่าใครอยากจะไปใช้วิธีคลาสสิกคือการรับดาบอันนี้จากนินจาก็ได้ แต่อย่างที่เห็นว่าเล่นใน mission นี้ต่อให้มันแตกไปก็ เดี๋ยวเราก็ได้คืนอยู่ดีอ่ะ มันแตกก็แตกไปนะครับ ก็ไม่ได้มี เรียกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไร ต่อยไม่ตายนะต้องใช้อย่างอื่น โอ้ มันถึกมาจากไหนเนี่ย มันเฟสสี่สิบเจ็ดไง มันเลยโดน พลังเวทไม่แรงเท่าไหร่ ต้องอีกทีหนึ่ง อ่ะ ตายอยู่ดี ไอ้นั่นตายเรียงกันกี่ตัวในหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงตรงบันไดนั่น ศัตรูมี เอช พี แค่สองร้อยหกสิบกว่าเองนะ หลบไม่ได้ด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามาดูนะครับว่าจะได้ห้าดาวไหม เอาตัวละครลงสองตัวแล้วก็ไม่มีตัวไหนตายเลยนะ น่าจะถ้าตามเงื่อนไข ที่อ่านมาก็น่าจะได้อะไรครับ อ่ะได้ห้าจริงๆนะ โอ้โห ของ โอ้โห โอ้ no <laughs> เออ อีกทีมหนึ่งนะครับ ได้ Dragon Road ได้หนังสือ codex ที่เป็นหนังสือเวทนั่นแหละ มี Bloodstring Harp นะครับ ก็เป็นเครื่องดนตรี Golden Staff นะ ไม้เท้า แล้วก็ Golden Axe นี่ผมไม่แน่ใจ อันนี้ Golden Axe เนี่ย ของอีกทีมหนึ่งนะครับ ได้ได้ของมาดังเนี้ย ได้ Golden Axe ไม่รู้ว่ามัน มันอะไรล่ะ มันเป็นของที่มีอยู่แล้วไหม หรือว่าเป็นของพิเศษที่เพิ่มขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่ามันดีหรือเปล่า Attack สามสิบ นะ เฮ้ย มันเท่ากับไอ้ Javelin นั่นเลยนะ ใครใส่ได้วะเนี่ย Geomancer กับอ่าอาชีพทหารรับจ้างนะสามสิบเนี่ยน่าจะเท่ากับ Javelin ที่ดีที่สุดเลยดิ ใช่ไหมอ่า คืออันไหนอะเนี่ยเนี้ยใช่ป่ะ damage สามสิบเท่ากันเนี่ยเห็นไหม Attack สามสิบแสดงว่าของดีนะ แต่ว่าอาชีพที่ใส่มันเป็นอาชีพที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมว่าทุกคนจำได้ว่า Axe อะมันไม่ได้มี damage ที่แน่นอน <laughs> ส่วนอ่าทีมที่เป็น host ไม่ได้ของอะไรใหม่เลยนะ <laughs> โอเค ก็ยังไงนั่นก็เป็น mission ที่หกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใน mission ต่อไปใน part หน้าแล้วกันนะครับลาไปก่อน สวัสดีแฟนๆ Final Tactics ด้วยนะครับ